สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะสำหรับบ่ายวันนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวของภรรยาของแซมยุรนันท์นะคะ ได้เข้าเยี่ยมสามีในเรือนจำจนนาทีสุดท้ายค่ะ จากประเด็นที่แซมยุรนันท์ภมรมนตรีนะคะ ถูกคุมตัวเข้าเรือนจำในคดีของ The Icon Group โดน2ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ ซึ่งวันนี้วันที่ 24 ตุลาคม 2567 เป็นวันแรกที่เปิดให้ญาติของบอสชายดิไอคอนเข้าเยี่ยมค่ะ ทางนี้มีรายงานว่ามีผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อสีขาวกระโปรงยีนมากับรถยี่ห้อเบนซ์จากการสังเกตของผู้สื่อข่าวพบว่าลักษณะคล้ายกับภรรยาของแซมนะคะ จนกระทั่งมีการตรวจสอบจนพบว่าเป็นบุคคลดังกล่าวจริงโดยเข้าเยี่ยมจนถึงนาทีสุดท้ายในรอบของเวลา 14:30 น.ถึง 14:50 น.ค่ะ ซึ่งกลับออกมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดไม่ตอบคำถามใดๆค่ะสำหรับภรรยาของแซมยุรนันท์ก็ถือเป็นบุคคลเดียวนะคะที่ไปเยี่ยมเหล่าบอสชายค่ะ ซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าออกมาด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดและไม่ตอบคำถามใดๆ เราก็เชื่อว่าในนาทีนี้ก็คงจะเครียดกันน่าดูนะคะ อย่างไรก็ตามเราก็ไม่อยากให้เครียดมากนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย ต้องรักษาชีวิตและรักษาสุขภาพในนาทีนี้ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติให้มากๆค่ะ อย่างไรขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ